เอาแม่ขายก่อนแน่เดี๋ยวตั้งแจกอาจจะก่อนจ้า อ๋อหกเนาะโอเคจ้าขอบคุณค่ะมันมาเรื่อยๆด้วยจ้า โอเคฮะ แถมพูด นะมันคุ้มแล้วเด้แม่เอาบัดนี้ผู้ใดจะอันผู้ใดสิได้อันผู้ใหญ่อยากได้สบู่ขนาดทดลองใส่ได้จ้าผู้ใดมีสีเขียวยางมาได้จ้ายางมาได้ค่ะเขาแจกฟรีได้เนี่ย
สีเขียวแม่สีเขียวแม่
เอาบ่เอาฟรีเสียเงินกันได้เด้ยางมาได้จ้าบ่ต้องย่านจ้าฉีดยาแล้วเรียบร้อย ในสีเขียว
ผู้ใดล่มสีเขียวแม่ล่มล่มล่มนั่น
อ๋อนั่นไงเล็บสีเขียว มาเลยค่ะใครมีสีเขียวอยู่ในตัวเราแจกฟรีนะคะ เราแจกฟรีอ่ะ20 ก้อนเดี๋ยวทีมงานเราแจกนะคะขนาดทดลองใช้นะจ๊ะใช้ดิบใช้ดีมาเลยค่ะมาเลยแม่ไม่ต้องเขินไม่ต้องเดินมาเลยค่ะ แบ่ง20บันเดเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเพิ่นมีแต่แบ่งสีเทาก็สีอันม่วงจ้าอ๋อสีเขียวอ๋อเขียวไงเขียวจ้า อย่าบอกผู้ใดเด้อผู้ดีว่า ตาหนูบ่เห็นหง นั่นแหละค่ะเอามาแลกกันเอาไปใช้
ได้แล้วบ่เนี่ย
มาเลยค่ะมาเลยใกล้หมดแล้วค่ะเทหมดแล้วตักเลยค่ะแม่จับมาเลยค่ะมีอีกไหมคะมีอีกไหมคะ2
นี่เด้ <laughs>
4 6เหลืออีก6ท่านค่ะสีเขียว
มีไหม บักแตงนี่เด้สีเขียวไปโลด
แม่ยางมากค่ะแม่ แม่ได้แล้ว ขอบคุณค่ะอ้าวเหลืออีก2ค่ะอีก2ค่ะมีไหมคะใครมีสีเขียวค่ะเดินมารับเลยค่ะ นั่นเลยค่ะ1 ค่ะ
ป้าพี่น้องคนมาถ่าซื้อบัตรซื้อตั๋ว
อีกไหมคะเบิร์ดยังคะอ๋อโอเคค่ะคนนี้เขาอุตส่าห์มา ผู้ชายเราให้ <laughs> ฮะ บ่ค่อยเลยมันรอ ค่ะ ขออนุญาตเป็นเงินสดนะจ๊ะตัวเอง ได้ค่ะ อ่ะมาเลย
ป้าดคนมารอ
คุณแม่เพิ่นปวดขาแล้วเลย
คนมารอแบบนานมาก
อ่ะมาเลยนะจ๊ะตอนนี้ยังเหลืออยู่นะคะเอาเหลืออะไรอยู่ตัวหลัง ค่ะ
อันนี้คือคนในงานนะคะมากันเยอะมาก
เดี๋ยวมีแจกอีกค่ะเราจะมีแจกนะคะจำนวน 1,600 ก้อนด้านบนเวทีนะคะ เดี๋ยวเรามีแจกนะคะก่อนนี้เด้อ ก่อนนี้เด้อก่อนละ10 บาท แต่ก่อนมีแจกนี่เงินเดือนเมื่อไรได้เนี่ย้
อาญาอีกแล้วอาญาทางเขาอีกแล วอาญาทางเขาอีกแล้วพี่น้องคะป้าดสุดยอดเนี่ย
คุณพี่
คนมากันเยอะมาก
เอาอีกสักสองไหมคะ ไม่มันจะได้เท่ากันไงแรงโน้มถ่วงมันจะได้เท่ากัน ขอบคุณค่ะ อะไรก็เอาละแบ่งพันเป็นสีเดือนละสันเนี่ยแม่ไหนๆมาทั้งทีดูสาวน้อยทั้งทีไม่หมดไม่กลับบ้านค่ะ <laughs> ลาเล่อะ เดี๋ยวอีกด้านหน้านะคะด้านในของเรานะคะ เราจะได้รับชมรับฟังผลงานนะคะในฤดูกาลนี้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ความสนุกสนานด้านหน้าเวที นะคะ บะมี่แห้งเหรอเนี่ย ขออนุญาตกินของกันเดี๋ยวเราจะตอนนี้ยังเหลืออยู่นะคะจากโปรโมชั่นพิเศษนะคะ
เอาละครับพี่น้องตอนนี้เริ่มทยอยกันเข้าไปได้แล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ข้างในน่าจะ อันนี้เป็นระเบียบหมดแล้วนะคะข้างในน่าจะเรียบร้อยหมดแล้ว ผู้ชายต่อนี่จ้า
อ่ะต่อแถวเลยจ้าต่อแถวเลยจ้า นะโมจะปล่อยงูแล้วแม่ <laughs> รอสักครู่นะคะ ฮะเอียงก่อนเอาเป็น
ฮะ
W มองนั่นแท้บัดเด <laughs> อ๋อผู้ชายต้องจับนะคะต้องจับก่อนจับก่อนแล้วค่อยเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นแล้วทีมงานอีออนก็จะอยู่ตรงนี้แหละค่ะอยู่ฝั่งผู้ชายนะคะผู้หญิงก็อย่าน้อยใจนะคะ <laughs> เชิญได้เลยนะคะจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะเหลือไม่เยอะแล้วนะจ๊ะตอนนี้กับโปรโมชั่นสุดคุ้มค่ะซื้อสบู่อิงออนครบ200 บาทนะคะรับบัตรคอนเสิร์ตฟรี1ใบ อย่ายิ้มซื้อๆได้ยางเขามาซื้อก่อน ปกติราคาบัตรนะคะ170 บาทเพิ่มอีก30 บาทค่ะ มีจำนวนจำกัดนะคะแค่100ท่าน100ใบนะคะเชิญได้เลยนะคะ หลายท่านมาทุกรอบยังไม่เคยเห็นหน้าเอ็ม <laughs> อันนี้หน้าอาจจะอยู่นิดนึงนะคะ ขึ้นเทิงเวทีถือไฟกับงามดอกเนาะแม่เนาะ เชิญเลยจ้า
สบู่อิงออน จ้ายังจ้ายังเหลือจ้า
ยังค่ะ รับ
สรุปแล้วยังไงเนี่ยขายยังไงครับ
อ่าอันนี้ซื้อสบู่หก
ซื้อครบ 200 บาทบัตรคอนเสิร์ต1ใบค่ะคุณพี่
200
แล้ว400 บาทอ่ะ
402ใบค่ะ603ใบค่ะ
ฮะ
คอยรู้แล้วว่าเจ้าสิฝากจังไหนเจ้าไม่ต้องฝากดอกเจ้าไปฝากหมอลำซะ เลิศนั่นแหละค่ะที่สุดนะคะซื้อไปฝากหมอลำก็ได้ขอเป็นเงินสดนะคะ200 บาทได้1ใบ ได้สบู่6ก้อนค่ะมีบ่จ้า มีบ่แบ่ง20มีบ่จ้าหรือมีแต่แบ่งพันบ่ น่ารักมากอ่ะเอาโอเค รับไปเลยค่ะ แจกกันแบบง่ายๆนะคะ มีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะ โอเคค่ะ เอายืดซื่อๆก็คือยืดให้เฮาเดี๋ยวนี้20 บาทเฮาคือบ่เอาซะล่ะ ได้ค่าเขามือดีได้ค่าตำบักหุ่งเลยนะเนี่ยสวัสดีค่ะดีดีโปรดักชั่นคุณน้อมหัวหน้า ผู้ใหญ่ใจดีแจก เน่ เอาสอดแจ้งเอาผู้ใดสิอยู่สอดแจ้งเสียงได้จ้า แม่นบอกผู้ให้เสียงก่อนเบิร์ดเราบ่จ้าเบิร์ดเราไปเอาท่านได้เบิร์ดได้หนีผู้ใดเสียเอาอีกเนี่ย แบงค์20ลงท้ายด้วยเลข1มาเลยจ้าเราแจกนะคะตอนนี้เราแจกนะคะ
โอ้ย
ว่าเจ้าสีเหลือจังไดเมื่อกี้เจ้ายังโอนให้ข่อยอยู่ ไอ้ สบู่เจ้าไปได้ก่อนนึงอะนะ
โอ้ยครับผู้สาวไปแล้ว
โอ้ยให้ผู้สาวไปแล้ว สาวเอมี่สิมีสิทธิ์บ่นอบัดนี้
เลขสอง
คะ
เลขสองได้ป่ะ
เอา อันคุณ ขอบคุณค่ะอันนี้แลกกันบ่ มีอีกบ่แม่มีอีกบ่มีอีกบ่จ้า
มีอยู่
มีอีกบ่ค่ะ
มีบ่ เลขสองเลขสาม เลขหนึ่งได้บ่
เลขหนึ่งจ้าเลขหนึ่ง
เลขสองได้บ่
ฮะเลขสองพักก่อนค่ะเอาไว้ให้เลขสองกินเขาก่อน
หวยออก หวยออก
เอาให้เลขหนึ่งมาก่อน
2020ดิหวยออกดิหวยออก 202ดิ
ฮะ โอ้ย อันนั้นนอกน้ำ02แล้ว
โอ้ยหนอป๋าได้ไหม
ขอบคุณค่ะไหนคะโอเคหมดหรือยังคะหมดหรือยัง แม่ใครมี เลขลงท้ายด้วยเลขหนึ่งแบงค์20ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งใครซื้อบัตรต่อแถวเลยนะคะ
โอ้ย ป๋ามีไหม เลขหนึ่งไม่มีละ
200 บาทนะคะได้บัตรคอนเสิร์ต1ใบได้สบู่อีก6ก้อนนะจ๊ะ ใช่ค่ะ
ผมว่าคิวที่สอง
ถูกต้องค่ะอันนี้เป็นมะขามค่ะ อันนี้จมูกใช่ น้ำนมจมูกข้าวนะคะอันนี้เป็นส้มมะละกอค่ะ เดี๋ยวต่อแถวนิดนึงนะคะ อีก14ท่านนะคะแค่14ท่านเท่านั้นนะจ๊ะ
คนเยอะมาก
ป๋าคนเยอะไหม เมื่อคืนนี้คนเยอะไหมครับ
เมื่อ เยอะครับผม
เหรอที่ไหนอยู่ที่ไหน
นวนครครับผม
นวนครเนาะโอ้
บะขามค่ะบะขาม
ประมาณ 4-5,000 คนได้ไหม
คุณพี่เอายังจ้า
น่าจะประมาณ5,000 ได้5,000น่าจะไม่ขาด
โอ้
เอาจมูกเขา อันนี้อันไหนคะลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง รับไปเลยจ้า
ได้เว้ย
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ